กราบสวัสดีสมาชิกรวมสำนักหวยดังทุกท่านค่ะ มาพบกับคลิปนี้หวยซองเลขเด็ดค่ะนะคะ มีหลายซองที่เข้าไปอย่างป้าจัดให้งวดที่แล้วหนึ่งตุลานี่เลยหลายๆท่านถามเข้ามาเพราะงวดที่แล้วเข้าไปที่วิ่งหก หก เก้าแบบนี้เลยนะคะ เลขแบบคัดเน้นให้แบบนี้เนาะแล้วก็มีอยากถูกหวยดูใบนี้ก็เข้าไปหกเก้าเหมือนกันนะคะศิษย์หลวงพ่อเนื่องและอีกหลายสำนักที่เข้าไปไปตามกันต่อเนาะสิบหกตุลาคมนี้จะมีข้อมูลอะไรไปรับชมกันได้เลยเจ้าค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับข้อมูลของป้าจัดให้ข้อมูลของงวดที่แล้วเข้าไปที่วิ่งหก หก เก้าแบบนี้สถิติก็มาแบบนี้ค่ะอันนี้เข้าเลขวิ่งนี่เข้าสองตัวนี่ก็เข้าสองตัวแต่สิบหกกันยานี้หลุดมีหลุดบ้างนะคะแต่งวดที่แล้วเข้าหก เก้าแบบตรงๆเลยทีเดียวเป็นวิ่งหกเน้นหกเลยสิบหกตุลาคมค่ะก็จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรับข้อมูลไปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาชุดซองป้าจัดให้นี่เลยนะคะให้มาที่วิ่งหนึ่งค่ะหนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดจะบอกว่าวิ่งหกวิ่งหนึ่งนี่แอดเชียร์เป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับงวดนี้เชียร์เป็นที่สุดสำหรับงวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่ว่าชื่นชอบโดยส่วนสำหรับงวดที่แล้วแอดก็บอกว่าวิ่งแปดวิ่งเก้าเข้าไปวิ่งเก้า หก เก้าเนาะนะคะนี่แหละรับข้อมูลรับข้อมูลไปได้เลยนะคะงวดนี้ป้าจะให้วิ่งหนึ่งเด้อหนึ่งหกก็สวยจะบอกว่าหนึ่งหกนี่ชอบจริงๆชอบจริงๆอย่าลืมหนึ่งเก้าด้วยนะคะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะเลขไม่เยอะหกกับเก้าตัวเดียวกันติดหนึ่งเก้าด้วยเด้อโอเคค่ะป้าจัดให้เดี๋ยวมีหลายซองไปดูกันเรื่อยๆเลยยายกระซิบค่ะยายกระซิบเอางวดที่แล้วนี่หลุดเนาะยายกระซิบงวดที่แล้วหลุดแต่ที่ผ่านมาอันนี้เข้าเลขวิ่งสิบหกกันยาหนึ่งกันยาเข้าสองตัวสิบหกสิงหาหนึ่งสิงหาก็คือเข้ามาแบบนี้เลยนะคะแต่งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ชอบไหมนะคะสิบหกตุลาวิ่งเก้าค่ะเก้าหนึ่งเก้าห้าเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้ป้าจะให้เป็นหนึ่งหกอันนี้เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะติดไว้ที่อ่าหกหนึ่งด้วยป้าจัดให้เป็นวิ่งหนึ่งป้าจัดให้มีหนึ่งหกนี่เก้ากับหกตัวเดียวกันเก้าหนึ่งหกหนึ่งด้วยเด้อโอเคค่ะยายกระซิบผ่านไปต่อไปมาดูอยากถูกหวยดูใบนี้อันนี้ก็เข้างวดที่แล้ววิ่งเก้าเนี่ยค่ะเข้าวิ่งเก้า หก เก้าเข้าวิ่งศูนย์ด้วยนะคะงวดที่แล้วเข้าวิ่งศูนย์ล่างออกห้าศูนย์นะคะสองตัวหกเก้านั่นเองสถิติดูว่าเลขวิ่งมาดีมากนี่เลยนะคะนี่แหละสถิติของงวดที่แล้วคือมาจริงๆถ้าสองตัวไม่เข้าดูเลขวิ่งเป็นหลักสำหรับสิบหกตุลาคมค่ะให้วิ่งหนึ่งกับวิ่งสองมาหนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหกค่ะถือว่าเด็ดเลยถือว่าไปตรงกับเลขวิ่งที่แอดชอบด้วยวิ่งหกไปวิ่งหนึ่งแอดบอกว่าวิ่งหกกับวิ่งหนึ่งนะคะไปตรงด้วยเนาะเนี่ยหนึ่งหกได้อยู่นะหนึ่งหกตรงหลายสำนักอยู่เหมือนกันศิษย์หลวงพ่อเนื่องค่ะงวดที่แล้วเข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ล่างเด้อเข้าอยู่นะคะสิบหกตุลาคมค่ะตามนี้เนาะสองสาม สองหก สองเจ็ด แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ดนะคะเด่นที่สอง แปด เก้าชอบก็รับได้เลยงวดที่แล้วเข้าเด้อ ต่อไปค่ะเป็นอาจารย์เสือน้อย อาจารย์เสือน้อยสถิติมาดีนะสำหรับก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ สิบหก กันยาเนี่ยเข้าสามตัวที่ออกเจ็ดศูนย์สาม เสือน้อยให้มาเจ็ดสามศูนย์แต่งวดที่แล้วแม้หนึ่งตุลามันหลุดหลุดทั้งหมดเลยนะคะก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างสถิติสามารถไปดูได้ในคลิปซองเก่าๆได้เลยเพราะว่าอาจารย์เสือน้อยอ่ะนอกจากหนึ่งตุลาที่ไม่เข้านอกนั้นคือเข้ามายาวมากสามตัวก็เคยมีนะคะอ่างวดนี้สิบหกตุลาคมหกห้าค่ะท่านให้วิ่งแปดมานะคะมีอยู่สองฝั่งฝั่งนี้อย่าลืมจับเป็นสองตัวด้วยนะคะจับเป็นสองตัวนะเลขไม่ได้เยอะเลขมันก็เหมือนกันแค่เพิ่มห้ามาตัวเดียวฝั่งนี้ก็จะเป็นวิ่งแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหกค่ะสามตัวตรงนี้เคยเข้าด้วยงวดวันที่สิบหกกันยาเข้าที่เจ็ดสามศูนย์บนออกเจ็ดศูนย์สามนั่นแหละ จับด้วยนะคะมาดีเหมือนกันถ้าเลขเยอะเอาเลขวิ่งมาเทียบเนาะโอเคไปกันต่อเลยละกันมาดูข้อมูลสถิติของนกตาทิพย์ก่อนก่อนนะคะสถิติก็ตามนี้นี่สองงวดตรงนี้นี่คือหลุดหนึ่งตุลากับสิบหกกันยาหลุดนะแต่ที่ผ่านมาเลขวิ่งก็เข้าเนาะอ่าอันนี้หลุดแต่ว่าเข้ามากกว่าหลุดนะถ้าชอบก็รับต่อได้เลยก็มีแบบที่เป็นสองตัวก็เข้าเหมือนกันแต่เลขวิ่งถือว่าดีเลยอ่างวดนี้สิบหกตุลาคมนกตาทิพย์วิ่งหนึ่งค่ะไปตรงกับเลขที่แอดชอบด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าอย่าลืมว่าหนึ่งกับเอ่ออย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันติดหนึ่งเก้าหนึ่งหกด้วยสังเกตดูไหมคะที่ผ่านมาหนึ่งหกหนึ่งเก้านะชอบก็รับได้เลยเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไม่มีไม่มีใครจะการันตีได้ว่าจะเข้าอีกไหมหรือจะหลุดไหมไม่แน่ใจที่เราชอบได้เลยรับข้อมูลได้เลยถ้าชอบต่อไปก็เป็นข้อมูลสถิติของลุงหวังจ่อใจค่ะลุงหวังจ่อใจก็มาเรื่อยๆนะสังเกตดูงวดที่แล้วหลุดหลุดเลยนะคะเลขวิ่งก็บ่เข้าเนาะแต่สถิติที่ผ่านมาสังเกตดูเลขวิ่งมาดีเลขวิ่งเข้าแทบทุกงวดอันนี้ก็หลุดเลขวิ่งก็หลุดนะคะเนี่ยสองตัวก็เข้าสิบหกกันยาหนึ่งกันยาก็เข้าสิบหกสิงหาเข้าสามตัวตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่ผ่านมานี่เลยพิจารณาดูได้เลยนะคะถ้าชอบก็รับได้เลยจะหลุดก็ไม่หลุดยาวนะดูดีๆนะคะลุงหวังจ่อใจอ่ะหลุดไม่ยาวจริงๆอ่ะทีนี้สิบหกตุลาคมหกห้าค่ะเด่นหกเด่นสามนี่เลยเด่นหกเด่นสุดที่แอดบอกว่าเน้นเลยนะคะเด่นหกก็จะมีหกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ดถ้าเป็นเด่นสามก็จะเป็นสามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามตัวที่สามหกเจ็ดค่ะเด่นหกเด้อวิ่งหกวิ่งหนึ่งเด้อย้ำบ่อยๆเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่ชอบส่วนตัวเนาะถ้าแอดจะเล่นเนี่ยแอดจะเอาเลขวิ่งที่ตัวเองชอบถามว่าได้มายังไงกับเลขวิ่งก็ดูหลายๆสำนักเอามาเทียบแล้วก็คือชอบจริงๆมันมีเซนส์แหมที่บอกว่าเจ้าของแบบมีเซนส์ก็ไม่ใช่นะแต่มันมันชอบก็คือชอบแหมพี่น้องเคยเป็นบ่อ่าแต่เลขวิ่งอ่ะแอดมาดีอยู่นะงวดที่แล้วก็บอกแปดกับเก้าเนาะเข้าเก้าหกเก้านั่นแหละแต่ก็มีหลุดบางงวดก็บอกเลขวิ่งหลุดเหมือนกันอ่างวดนี้หนักแน่นเลยหกกับหนึ่งลองเลือกดูจะเอาอะไรแม่นๆนะคะจะเอาเด่นอะไรตัวเดียวก็ได้ลองดูโอเคค่ะไปต่อเลยละกันเป็นตำราเรียงเบอร์ค่ะตำราเรียงเบอร์เนี่ยงวดที่แล้วหลุดนะสิบหกกันยาเข้าค่ะสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม บน วันนี้ตามต่อไหมสิบหก ตุลาหกห้าค่ะ ตามนี้เลย ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ค่ะ ชอบวิ่งอะไรก็เทียบได้เลยนะเนี่ยงวดนี้แอดชอบวิ่งหนึ่งกับวิ่งหก ตำราเรียงเบอร์มีแค่วิ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ค่ะ ลองดูนะ หลายๆท่านก็จะชอบถามว่าแอดเน้นอะไรดี แอดกับมูฮู้คือการแต่เอาที่เราชอบนั่นแหละ เราเห็นเลขอะไรเราชอบเราก็เอาที่ใจเราชอบดีกว่า อย่าไปตามใครเลย เพราะว่าเพราะเวลาผิดขึ้นมาเราก็จะได้อืมว่าเป็นอย่างเขาเลือกเองแบบนี้นะรวยแล้วค่ะ ซองรวยแล้วงวดที่แล้วเข้าวิ่งห้าเนาะ ห้าศูนย์ นะคะเนี่ยเรียกวิ่งมาดี นี่เข้า นี่เข้าเรียกวิ่งเลย สองตัวก็มีเข้าบ้างค่ะ อ่า แต่ แต่ขอย้ำว่ารวยและเรียกวิ่งมาดี สิบหก ตุลาค่ะ มีวิ่งหนึ่งกับวิ่งศูนย์ บอกแล้ววิ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนะคะ นี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า เด่นอยู่นะ ไม่รู้จะดังไหม ไม่รู้จะอั้นบ่ แต่ก็ลองซื้อล็อตดู อันนี้ตามที่แอดชอบนะคะ บ่ได้มีสูตรมีอย่างเดียว เอาที่ตัวเองชอบนี่แหละ ต่อไปค่ะ มาดูสถิติของเอาให้รวยค่ะ เอาให้รวยนี่ หนึ่งตุลาสิบหกกันยานี่หลุดติดๆเลยนะ ประมาณนี้แหละสถิติ ก็มีเข้า เข้าก็คือแบบนี่เลย ทั้งบนทั้งล่างก็มีบางงวดเนี่ยค่ะ ดูที่แอดวงกลมแดงๆได้เลย แต่งวดนี้น่าลุ้นนะคะ เพราะว่ามาหลุดมาสองงวดติดเนี่ยนะ งวดนี้น่าลุ้นนี่ หนึ่งตุลาหกห้าค่ะวิ่งหนึ่ง แล้ววิ่งหนึ่งมาตรงกับที่แอดเน้นๆอีกนะคะ แอดไม่ได้ไปไล่ดูแบบเยอะนะว่าข้อมูลของแต่ละสำนักอะมันมีวิ่งอะไรที่เด่นๆ แอดดูไม่กี่สำนัก แล้วก็เอาที่ตัวเองชอบ จริงๆนะเอาที่ตัวเองชอบมากกว่าไม่ได้ดูแบบไล่ของสำนักอะไรหรอกที่จะว่าเรียกวิ่งหกวิ่งหนึ่งอะจริงๆที่เน้นที่ชอบที่ชอบวิ่งหกกับวิ่งหนึ่งคือที่ตัวเองชอบนี่แหละอีหลีนะแล้วก็มาตรงหลายสำนักด้วยนะคะนะเอาให้รวยก็ตรงวิ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดค่ะจัดโหลดจัดโหลดไม่รู้นะมาดูขวัญใจรวยไวค่ะขวัญใจรวยไวงวดที่แล้วน่าจะหลุดเนาะอ่าตามนี้ค่ะสองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้าเขาบอกเร็วแท้แอด พยายามปรับอยู่หลายๆท่านก็บอกอย่าพูดเร็วแอดตามไม่ทันมันมันเป็นแบบนี้อีหลีพี่น้องต้องขออภัยด้วยนะท่านก็สามารถแคปได้เลยเนาะ แอดอาจจะพูดเร็วท่านก็สามารถ stop ได้แล้วก็แคปหน้าจอได้เลยคนมีโชคค่ะตามนี้เนาะวิ่งสองวิ่งห้าค่ะน่าจะหลุดยาวแหละ เป็นซองอาจารย์วิรชัยกับเด่นหนองบัวค่ะซึ่งวิ่งหนึ่งตรงกันนี่เด่นหนึ่งมาตรงกับที่แอดชอบด้วยเนาะวิ่งหกวิ่งหนึ่งย้ำแล้วย้ำอีกเด้ไม่รู้จะมาไหมแต่ชอบแสงชัยค่ะแสงชัยวิ่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์มันออกไปแล้วศูนย์สามเนาะ ต่อไปค่ะเด็ดบนค่ะเด็ดบนวิ่งสาม สาม หนึ่ง สาม ห้าค่ะอ่าครบแล้วค่ะสำหรับข้อมูลหวยซองถ้าที่เน้นๆเนาะก็จะกลับไปดูในส่วนที่เป็นของป้าจัดให้นั่นแหละป้าจัดให้นะคะนี่แหละที่จะเน้นๆวิ่งหนึ่งชุดนี้เลย แล้วก็ติดไว้นิดนึงสำหรับข้อมูลซองอยากถูกหวยดูใบนี้ ดูที่เลขวิ่งเป็นหลักนะคะ งวดนี้วิ่งหนึ่งวิ่งสอง แต่ที่แอดชอบนะคือที่แอดชอบคือวิ่งหกกับวิ่งหนึ่งเน้นนะหนึ่งหกหนึ่งเก้าเน้นเหมือนกันนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนอย่างไรต้องขอบคุณข้อมูลทุกอาจารย์ทุกซองด้วยนะคะ อย่างไรก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเข้าหรือไม่เข้าอย่าว่ากันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ท่านเฮงโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าค่ะ